ยอดนักดาบอมตะในโลกย้อนกลับตอนที่2 ในช่วงฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงภัยพิบัติเกิดขึ้น ซึ่งเปลี่ยนร่างกายของผู้หญิงและทำให้ผู้หญิงฉลาดและมีพลังที่แข็งแกร่ง ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อกงโม่เสนอการเคารพผู้หญิงและผู้ชายรุ่นต่อมาได้รับการเลือกตั้งเจ้าหญิงประสบความสำเร็จและผ่านลงมาจากรุ่นสู่รุ่น ในศตวรรษที่ 21 ความคิดของผู้หญิงที่มีต่อผู้ชายก็เริ่มเปลี่ยนไปถึงกระนั้นความคิดในการให้ความสำคัญกับผู้หญิงและผู้ชายก็ยังคงอยู่ ผู้ชายที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมนอกสมรสจะถูกทิ้ง เรียกง่ายๆก็คือฟันแล้วทิ้ง ฮือๆฉันถูกฟันแล้วทิ้ง ฮือๆเป็นเรื่องปกติที่ผู้หญิงจะไล่ล่าผู้ชายและผู้หญิงจะทำให้ผู้ชายเป็นอมตะ นี่มันเรื่องเชี่ยอะไรวะเนี่ย โลกนี้กลายเป็นเช่นนี้ไม่รู้ว่าบ้านของฉันยังอยู่ที่นั่นหรือไม่ ฮึพ่อครับ ลูกไม่ได้บอกว่าจะไม่ไปโรงเรียนและจะไม่กลับบ้านนี่ หลินหยวน อู น้ำหอม ลูกไปหานักวิทยาศาสตร์เลสเบี้ยนมาใช่ไหม คงหมายถึงเกย์ละมั้ง กี่ครั้งที่พ่อบอกลูกว่าเด็กผู้ชายที่หล่อเหลาเหมือนลูกเป็นอันตรายที่จะออกไป แม้ว่าลูกจะเป็นเพื่อนร่วมชั้น แต่ลูกต้องเตรียมพร้อม ดูข่าวสิ เด็กชายอายุ 15 ปีมีความน่าเชื่อถือต่อเพื่อนร่วมชั้นหญิง และถ่ายทำวิดีโอที่ตืดๆกันดูสิ พ่อกลัว พี่สาวของลูกรู้ตลอดเวลา เธอไปมหาวิทยาลัยระดับ 3 และไม่สามารถหางานได้หลังจากจบการศึกษา แม่และพ่อไม่ได้คาดหวังในตัวเธออีกต่อไป พ่อแม่หวังในตัวลูก ลูกยังเด็กอยู่อย่าไปหลงกลผู้หญิงเลว พ่อไม่ต้องห่วงผมหรอก แต่แม่อยู่ไหนครับ แม่ของเธอคุยเรื่องธุรกิจอยู่ข้างนอกเดี๋ยวก็กลับมาแล้ว งั้นเดี๋ยวผมไปเรียกพี่มากินข้าวก่อนนะครับ โอ้ดีเลย ฝากเพจผู้แปลด้วยนะครับ อย่าลืมไปสนับสนุนด้วยครับ